สวัสดีครับผมหมูไพศาลนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับหรือว่าจะมารีวิวนะครับ ตู้ซับเบสนะครับพร้อมดอกพร้อมแอมในตัวนะครับ ตัวนี้เป็นของค่าย Emblaze นะครับ ตัวนี้เป็นของค่าย Emblaze นะครับ ดูหน้าตานะครับตัว body นะครับโครงสร้างต่างๆนะครับ ตัวนี้เป็นดอก sub ขนาด แปด นิ้วนะครับ มีแอม class D นะครับติดตั้งอยู่ในตัวตู้นะครับ แล้วก็มี ช่องระบายเบสนะครับ ตัวนี้เป็นตู้เปิดนะ มีช่องระบายเบสด้านข้างนะครับ งานสวยนะครับ งานสวยแล้วก็ดูดีมากนะครับ ตัวนี้สวยหรูดูดีนะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาดูนะครับเรื่องสเปคต่างๆนะครับ ตัวนี้กล่องแพ็กเกจของเขานะครับ นี่นะครับ Emblaze นะครับรุ่น อี เอ็ม บี นะครับขีด ดับเบิลยู แปดศูนย์ พี ตัวนี้นะครับ สเปคก็อยู่ด้าน ข้างกล่องนะครับ ตัวนี้มีสเปคมาให้นะครับ เป็นดอกขนาด แปด นิ้วนะครับ มีกำลังขับนะครับ อาร์ เอ็ม เอส อยู่ที่ สามร้อย วัตต์ อาร์ เอ็ม เอส นะครับกำลังขับสูงสุดนะครับอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์นะครับ มีความไวนะครับ หนึ่ง วัตต์ต่อ หนึ่ง เมตรที่ แปดสิบแปด ดี บี สามารถนะครับทำงานในย่านความถี่นะครับตั้งแต่ ยี่สิบห้า เฮิรตซ์จนถึง สองร้อย เฮิรตซ์นะครับ แล้วก็มีชุด crossover นะครับที่ตัดความถี่ low pass นะครับตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สองร้อย เฮิรตซ์นะครับตัวนี้นี่ก็ใช้ไฟนะครับตั้งแต่ สิบจุดห้า โวลต์จนถึง สิบหก โวลต์ วี ดี ซี เลยนะครับ ตัวนี้ค่าสเปคนะครับขนาดของตัวตู้นะครับ สี่ร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตรนะครับคือความยาวนะครับ แล้วก็ความกว้างนะครับอยู่ที่ สองร้อยแปดสิบเก้า นะครับมิลลิเมตรแล้วก็ความลึกนะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนักนะครับอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด กิโลนะครับ เก้าจุดเจ็ด กิโลนะครับ ตัวนี้โอ้ก็ไม่หนักนะครับ ก็ไม่ไม่ถึง สิบ โลนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับทางด้าน นะครับอุปกรณ์ที่ให้มาในกล่องนะครับ ก็จะมี คู่มือนะครับ นี่เขาก็มีคู่มือมาให้นะครับ แล้วก็สเปคต่างๆเขามีคู่มือมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีใบรับประกันนะครับ สินค้าแบรนด์นะครับ มีใบรับประกัน หนึ่ง ปีด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดนะครับกาวนะ ตัวนี้ก็เป็นกาวตีนตุ๊กแกนะครับ ที่จะไว้ยึดตู้นะครับ กับพื้นรถหรือว่าพื้นพรมนะครับ หรือว่าเป็นพื้นหนังก็สามารถยึดได้นะครับ แล้วก็มีชุดสายนะครับต่อ High Level นะครับ แล้วก็สายสัญญาณเสียงเข้านะครับ ที่เป็นทั้งสัญญาณ Low แล้วก็ High นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ มีตัว นะครับ ชุดต่อสายไฟนะ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กต่อสายไฟนะครับ ที่เราจะใช้สายไฟนะครับ มาเสียบต่อเข้ากับ ช่องนะครับ ในแต่ละช่องให้ตรงนะ มีสายบวกแล้วก็รีโมทแล้วก็สายลบนะครับ มาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีชุดนะครับรีโมทคอนโทรลนะครับ ที่เอาไว้ปรับเพิ่มลดเสียงเบสนะครับ ด้านหน้าได้นะครับ ในในกรณีที่เราติดตั้งนะครับ ตู้ซับเบสไว้ด้านหลังนะครับ เราก็สามารถที่จะวายสายนะครับ เพื่อมา control ด้านหน้าได้นะครับ ด้วยตัวรีโมทตัวนี้นะครับ แล้วก็มีชุดอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เช่นขายึด นะครับฟิวนะครับ แล้วก็น็อตยึดต่างๆนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีประแจหกเหลี่ยมนะครับ ที่เอาไว้ขันยึดสายต่างๆนะครับ มีมาให้ด้วยนะครับนะครับ เดี๋ยวผมจะต่อนะครับ ให้ชมนะครับว่าวิธีการต่อต่างๆนะครับ หรือว่า คุณภาพเสียงเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ วันนี้ก็มาต่อสดๆนะครับ ตัวนี้ผมก็เตรียมชุดสายไฟไว้รอแล้วนะครับ ก็จะสามารถต่อได้เลยนะครับ วันนี้ก็ต่อให้ชมเลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นตู้นะครับคุณภาพยอดเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังพร้อมๆกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวนี้ก็ชุดสายไฟนะสายไฟก็เอาเข้าช่องบวกนะครับปกติ นี่นะครับ ตัวนี้ต้องเช็คดีๆนะครับขั้วบวกลบนะครับเราต้องเช็คแล้วก็ ใส่ให้ถูกช่องด้วยนะครับใส่ไม่ถูกอาจจะ ช็อตควันขึ้นได้นะครับ นี่นะครับแล้วก็เช็คเรียบร้อยนะครับสายบวกสายลบ ชัดเจนนะครับเพราะว่าเขาระบุมาที่ขั้ว ต่อสายแล้วนะครับ แล้วก็มีสายรีโมทนะครับสายรีโมทเนี่ยจะอยู่ตรงกลางนะครับ สายรีโมทคือสายที่ไป control นะครับเปิดปิด ตัว ชุด power amp นะครับ นี่ครับแล้วก็ขันน็อตยึดนะครับต่างๆให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เช็คนะครับ ให้ดีนะครับเรื่องขั้วนะครับบวกรีโมทลบนะครับแล้วก็ เสียบต่อเข้าไปได้เลยนะครับพอเสียบต่อแล้วนะครับลองเปิดดูก่อน อ่าตัวนี้เปิดแล้วนะครับไฟติดเป็นสีน้ำเงินนะครับแล้วก็ปิดก่อนนะครับแล้วก็มาเสียบต่อ ชุดสายสัญญาณเสียงนะครับ อ่า ชุดสายสัญญาณเสียงตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถนะครับ นำสัญญาณนะครับจาก front เดิมรถก็ได้นะก็จะต่อเป็นสัญญาณ High นะครับเป็นสัญญาณ High Level นะครับแต่ถ้าเป็นสัญญาณที่ออกจากจอ Android หรือว่าเป็นสัญญาณจาก front ที่เปลี่ยนแล้วเนี่ยก็จะเป็นสัญญาณ Low นะครับแล้วก็จะสามารถเสียบต่อที่ ชุดสายสัญญาณได้เลยนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็สายรีโมทอ่าก็จะมีช่องเสียบ อ่าตรงช่องนะครับแล้วก็สามารถจะ control นะครับเพิ่มลดเสียงได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับในเรื่องฟังก์ชันต่างๆนะครับที่ ที่ตัวชุดปรับแต่งของเขานะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับ ปุ่ม ทางด้านบนนะครับตัวนี้จะเป็นสัญญาณ in นะครับคือปรับ gain สัญญาณ in คือความแรงหรือว่าปรับความดังได้นะครับตัวนี้นะครับตัวบนสุดนะครับแล้วก็ volume นะครับถัดลงมาเนี่ยจะเป็น volume low pass นะครับคือสามารถที่จะตัดความถี่ low pass ได้นะครับตั้งแต่ ห้าสิบ เฮิรตซ์จนถึง สองร้อย เฮิรตซ์นะครับแล้วก็ตัวล่างนะครับจะเป็น bass boost หรือว่า boost bass นะครับที่เราสามารถที่จะเพิ่มความถี่นะครับย่านความถี่ต่ำที่ต้องการได้นะครับตัวนี้เราก็สามารถที่จะเพิ่ม ความถี่ที่ขาดหายไปได้นะครับกับ boost bass นะครับตัวนี้ก็จะมีสวิตช์นะครับถัดมาก็จะมีสวิตช์ปรับ phase นะครับศูนย์ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบอ่าก็จะมีสวิตช์มาให้นะปรับ phase ได้นะครับแล้วก็สามารถที่จะปรับเลือกสัญญาณ in ได้ก็จะเป็นแบบ low หรือว่าแบบ high นะครับก็สามารถเลือกได้ในกรณีที่ เราปรับมาเป็น low เนี่ยก็จะต่อสัญญาณนะครับจาก สัญญาณเสียงแบบสัญญาณ low คือจากวิทยุหรือว่าจอ Android นะครับแต่ถ้าปรับมาที่ high ก็คือเราสามารถจะต่อเข้าไปที่สายลำโพงวิทยุเดิมรถได้เลยนะครับตัวนี้เราก็ปรับมาที่ high นะครับตัวนี้เป็นตัวปรับนะครับรีโมทนะครับรีโมทคือจะมี เปิดปิดด้วยระบบสายรีโมทหรือว่าจะเปิดปิดด้วย auto จาก สายลำโพงก็ได้นะครับก็สามารถที่จะมีสวิตช์เลือกนะครับ รีมแล้วก็ auto นะครับให้เราเลือกได้แล้วก็ฟิวส์นะครับขนาด สิบห้า แอมป์นะครับตัวนี้ สอง ตัวก็กินไฟสูงสุดก็ประมาณ สามสิบ แอมป์นะครับกับ ชุดลำโพงชุดนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะนะครับ นี่นะครับอันนี้ก็เปิดเสียงนะครับจากจอ Android นะครับเดี๋ยวเราจะมา test เสียงกันนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับ อ่า นะครับ สุดยอดมากนะครับเบสเนี่ยสุดยอดมากนะครับคือเบสตึงกลมแล้วก็น่าฟังมากนะครับตัวนี้เป็น ลำโพงแปดนิ้วนะครับที่ติดตั้งในตู้เปิดนะครับที่ให้ความถี่แบบกระชับมากนะครับแล้วก็เบสลงลึกด้วยนะครับท่านที่สนใจนะครับกับตู้ลำโพงชุดนี้นะครับที่มีแอมในตัวด้วยแล้วก็เป็นแอม class D นะครับนะครับเสียงดีๆแล้วก็ตู้เล็กกระทัดรัดแบบนี้นะครับเป็นของ Emblaze นะครับของค่าย Emblaze นะครับท่านที่สนใจนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเข้ามาได้เลยนะครับตามลิงก์เบอร์โทรหรือว่าไลน์ด้านล่างนี้นะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาพูดคุยก่อนได้นะครับกับตู้เบสของ Emblaze ชุดนี้นะครับบอกเลยว่าสุดยอดจริงนะครับก็โอเคนะครับขอจบรีวิวนี้ไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ